เม็ดเงินเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดคุณภาพของนักฟุตบอล หากนักเตะคนใดถูกซื้อตัวมาด้วยราคามหาศาล ก็หมายความว่าความคาดหวังในผลงานในสนาม ก็สูงตามไปด้วย และนี่คือเรื่องราวของ 4 ดีลสุดปัง แต่ยังไม่ต๊าชสักทีในบุนเดสลีกา 2021-22 ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบเจอ Kunbundes กันอีกครั้ง คราวนี้เราก็ยังอยู่ในเส้นทางหลักของบุนเดสลีกาเหมือนเก่า โดยจะเป็นเรื่องราวของ 4 ดีลที่มีราคามหาศาลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งนักเตะทั้ง 4 คนได้รับการคาดหมายว่าจะทำได้ดีกับสโมสรใหม่ แต่นี่ก็ผ่านไป1 ใน 3 ของฤดูกาลแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววว่าจะเป็นแบบนั้นสักที ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาดูช่อง Kunbundes ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็รบกวนกด subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ เพราะผมจะมีเรื่องราวข่าวสารของบุนเดสลีกามาอัปเดตอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์ ถ้าชอบใจไงก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ดีลแรกที่ผมจะกล่าวถึงก็คือมาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางไดนาโมของบาเยิร์นมิวนิกที่ความผิดพลาดของเขาทำให้บาเยิร์นต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังเอาส์บวกถึง0-2 และสุดท้ายก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดด้วยสกอร์1-2 มาเซล ซาบิเซอร์ ถูกบาเยิร์นทุ่มเงินซื้อมาจากคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างไลป์ซิกด้วยสนนราคา 15 ล้านยูโร ถือเป็นราคาที่แพงไม่น้อยกับนักเตะวัย 27 ปีแบบนี้ และหลังจากที่มีการเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อย สื่อทุกสำนักก็คาดหมายกันว่า เขาจะมีสิทธิ์สอดแทรกในแผงตัวจริงของเสือใต้ในทันที เพราะรู้ๆกันอยู่ว่ายูเลียน นาเกิลส์มันมีคู่มือในการใช้งานเขา แต่สุดท้ายซาบิเซอร์ก็มีโอกาสลงสนามให้กับบาเยิร์นในบุนเดสลีกาไปแค่ 8 นัด รวมเวลาทั้งหมดแค่ 297 นาทีเท่านั้นเอง แถมยังทำประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้สักลูก ส่วนใหญ่ที่ลงเล่นในสนามก็ดูจะเกร็งๆ ไม่เป็นธรรมชาติ และสร้างความผิดพลาดบ่อยครั้ง เรียกได้ว่าเป็นคนละคนกับตอนที่เป็นกัปตันที่ไลป์ซิกเลย อาจเป็นเพราะตำแหน่งที่เขาลงเล่น ต้องยืนเป็นกองกลางคุมจังหวะ คู่กับโยชัวคิมมิกหรือไม่ก็เลออนกอเรสกา ซึ่งคู่หูดินระเบิดคู่นั้นของบาเยิร์นจัดเป็นคู่กองกลางที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกา การลงมาทำหน้าที่แทนต้องมีเรื่องของความกดดันเข้ามาถาโถมมากมายเป็นแน่ ดีลที่ 2 ผมจะย้ายฝั่งไปพูดถึงคู่รักคู่แค้นอย่างดอร์ทมุนด์กันบ้าง โดยดีลนี้จะเป็นดีลของดอนเยลมาเล่น ผู้ที่ได้รับความคาดหมายว่าจะมาเติมเต็มแนวรุกของดอร์ทมุนด์แทนที่การจากไปของเจดอนซานโช ดอนเยลมาเล่นถูกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทุ่มเงินมากถึง 30 ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวมาจาก PSV มาอยู่กับทีม ซึ่งนับเป็นดีลที่มูลค่าแพงอันดับ 2 ในตลาดนักเตะบุนเดสลีกาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยความเก่งกาจที่แสดงให้เห็นมากับ PSV ในดัตช์ลีก ประกอบกับความยอดเยี่ยมในการรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์ในศึกยูโร 2020 ที่ผ่านมา ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นมากว่ามาเล่นจะไปได้สวยกับเสือเหลืองแน่ๆ แต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น
เมื่อมาเล่นได้รับโอกาสลงสนามในศึกบุนเดสลีกาไปถึง 12 นัด คิดเป็น 756 นาที แต่เพิ่งจะยิงประตูปลดล็อกลูกแรกได้ในเกมล่าสุด โดยการยิงแฉลบกองหลังและเสียบมุมเข้าไป ส่วนเรื่องทำแอสซิสต์นั้นก็แค่เรียกจุดโทษให้กับทีมไปอีก 2 ครั้งเท่านั้น ไม่ได้ทำแอสซิสต์โดยตรงซะด้วย
นับว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ แถมส่วนใหญ่เวลาอยู่ในสนามก็เล่นไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนร่วมทีมซะอีก บางทีเกมสวนกลับเร็ว พี่แกก็ดันดึงช้า บางทีเกมช้า พี่แกก็ดันไปเร่งจังหวะ นี่ก็มีข่าวแว่วๆมาว่า ดอนเยลมาเล่นจะถูกปล่อยตัวยืมออกไปจากดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวต้นปีหน้าซะด้วยสิ ดีลที่ 3 ตามมาติดๆเลยครับ หลังจากพูดถึงบาเยิร์นและดอร์ทมุนด์ไปแล้ว คราวนี้ก็เป็นคิวของไลป์ซิกกันบ้าง โดยดีลนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อรองดาวซัลโวของลีกอย่างอังเดรซินวา ที่กดไปถึง 28 ประตูจาก 32 เกมให้กับแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลก่อน โยกมาสวมเสื้อไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ อังเดรซินวา ถูกไลป์ซิกกระชากตัวมาจากอินทรีแดงดำ ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 23 ล้านยูโร นับเป็นมูลค่าสูงเป็นอันดับ 3 ในตลาดหน้าร้อนนี้เลย เพื่อเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกา เพราะไลป์ซิกมีปัญหาเหลือเกินในการจบสกอร์เมื่อฤดูกาลก่อน แต่ฝันอันยิ่งใหญ่ก็ดันพังทลายไม่เป็นท่า เพราะอังเดรซินวาเปลี่ยนไปแทบจะเป็นคนละคน จังหวะจบสกอร์ที่เคยเฉียบคมก็ทำไม่ได้ การตัดสินใจจะเล่นก็ดูจะผิดพลาดไปทั้งหมด ควรจะยิงดันไปจับบอล ควรจะจ่ายก็ดันไปยิง ที่สำคัญความมั่นใจก็หายไปเกลี้ยง ลูกจะจะจ่อจ่อหน้าประตูก็ดันยิงไม่เข้าซะอีก
แม้ว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามถึง 12 นัดในศึกบุนเดสลีกา แต่ก็คิดเป็นแค่ 627 นาทีเท่านั้น
แถมผลงานก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน อยู่ที่ยิงได้ 2 ประตูกับ 3 แอสซิสต์เอง
ดีลที่ 4 ดีลสุดท้าย ผมขอพูดถึงวอล์ฟบวก ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนของบุนเดสลีกาที่ไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้าง ซึ่งดีลนี้เป็นดีลของเซบาสเตียนบอร์เนา ปราการหลังที่หมาป่าแห่งเมืองเบียร์คาดหวังเหลือเกินว่าจะเป็นกำแพงเหล็กให้กับทีม
เซบาสเตียน บอร์เนา ถูกวอล์ฟบวกกระชากตัวมาจากโคโลนด้วยค่าตัวสูงถึง 13.5 ล้านยูโร
ซึ่งเป็นดีลที่แพงที่สุดของหมาป่าแห่งเมืองเบียร์ในตลาดหน้าร้อนรอบนี้ ด้วยความแข็งแกร่ง ดุดัน และโดดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศ ยามที่ลงเล่นกับแพะบ้าโคโลน จึงทำให้ใครหลายๆคนเชื่อว่า วอล์ฟบวกได้ของดีมาครอบครองซะแล้ว แต่เมื่อสตาร์ทซีซั่น 2021-22 มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อบอร์เนายังปรับตัวกับแท็กติกใหม่ไม่ได้ และยังต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมอีก ทำให้บอร์เนา
ได้รับโอกาสลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาไปแค่ 8 นัด คิดเป็น 470 นาทีเท่านั้น
แถมยังยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ไม่ได้ด้วย จัดว่าเป็นดีลแห่งความผิดหวังดีลหนึ่งในช่วงเวลานี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 4 ดีลที่ผมยกขึ้นมาพูดให้เพื่อนๆฟัง มีตรงใจตรงความคิดของใครบ้างหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ นี่ก็ผ่านมาแค่1 ใน 3 ของฤดูกาลเท่านั้นเอง ยังคงพอมีเวลาให้กับ 4 ขุนพลนี้ ใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองพอสมควร แต่พวกเขาเป็นนักเตะระดับโลกขนาดนี้ น่าจะข้ามผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ หรืออย่างแย่ที่สุดก็คงต้องย้ายไปพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรใหม่ สุดท้ายนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ และอยากจะแชร์ความรู้เหล่านี้ให้กับคนอื่นได้รับชมรับฟังกัน ก็รบกวนกดแชร์ต่อให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีคอมเมนต์อื่นใดที่จะพูดคุยกันเรื่องดีลของนักเตะในบุนเดสลีกาก็รบกวนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ครับผม เพราะผมจะได้รู้ว่าแฟนบอลบุนเดสลีกาเดินเคียงข้างกันอยู่ครับ ขอบคุณครับ